ป่นปลาทูจ้า ปลาสลิด ไก่ทอด กุนเชียง กินกับผักสะเดาออกใหม่ค่ะ มีหน่อไม้แล้วก็ผักสดจ้า กินข้าวเช้านำกันค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวก่ำพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้ หุงข้าวเหนียวก่ำค่ะ แซ่บแซ่บจ้า สะเดาซื้อมาขมคักค่ะมื้อนี้ ท่ากินสะเดามันอยู่สวนยังทันได้ออก น่าจะหลังปีใหม่นู่นน่ะค่ะ ออกช้ากว่าทางอื่น ผักกาดแบบนี้ก็แซ่บเด้อค่ะ เป็นผักบ้านค่ะ อ่อนอ่อนกรอบกรอบ ถ้าเป็นเมนูป่นนี่กินกับผักอิหยังก็แซ่บหมดเลยค่ะ ทั้งผักสด ผักลวก แซ่บหมดเลย